ฝนก็สิตกพอฝนค่ะ มาแล้วผู้ มาแล้วมาแล้ว บัดตอนเกี่ยวบัดตากแดด บัดตอนคนบัดสิตากฝน ตัวนี้มันเป็นผ่าตังน้อยซื้อห้องรถมันก็เลยน้อย
ก็คนมาบัง
หืม
คนขึ้นก่อนนะ
ขึ้นคนมาเปิดก่อนเป็นหยัง มันจังทัน มันเปียกมันก็บ่เปียกหลาย เฮาขนบ่ทันเฮาก็ปกไว้ก่อน
คุณน้องวัดนี่นะผ่ายางช่วงนี้นะเอามาให้จักสามคืน
ไม่เหลือนี่
โอ้ยอย่าประมาท
หนูไม่ได้ มันคายตะกี้อยู่พี่มันคาย เห็นป่ะผมมามาตรงว่ามันคายอยู่ เรื่องไหนก็มา
มาทั้งตีนนั่นมีน้ำดิ ดิ
ไม่ได้ตีกระโผล่ไหนเบิดก่อนบ่แรง
เข้าหัวปอก่อนรีบ กองหมากสั้นกระดูกกระเดย ยามดำกับแข้งฝนดิ ยามเกี่ยวกับสิแข้งฝนอีก
นางเม้งก็ว่ามันกลับมารอบใหม่
ยามนี่นะ เฮาบ่อยากให้ตกมันก็ตกยามนี่ คันยามเฮาอยากให้ตกยามดำนา
จะมือไปหา
ฝนนะ
กลับมารอบใหม่ตักนอนเฮาทางไป
สร้างว่าแท้ เอา เก็บมากองไว้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ยอ่า ว้าเด้อฝนตกมาเลยพี่น้องดำปื้อปื้อมา ทางซอยโชคไซแล้วกำลัง เอาขึ้นไป ฝนก็ตกแบบนี้ คนกองไว้แล้วก็จึงมาเอาอยู่หม่องเดียวนะ ลุยบาทนี่ ใส่ลายมองบ่เห็นหุ่ง
ไก่เลย
ไกลพี่น้องเอ้ยทางยังบ่ฮอด คันว่าเฮาเกี่ยวแถวเทิงนะเฮาก็เอารถไถ มาเอามันก็ไวเติบอยู่ โอ้ครึ้มฟ้าสนาฝนมา นี่เนี่ยพี่น้อง ชาวไร่ชาวนาเฮาเก็บมากองไว้นี่ก็เอาล้อเที่ยวมาขนเอา ขนขึ้นไปไว้อยู่เถียงป้าตอนนี้ อ่าขนเข่านี่ฝนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมืดฝนมาแล้วสักกี่ท่านหรือบ่ท่านเอามากองไว้แล้วก็ถ้าฝนตกก็สิได้ปก สิได้ปกไว้เลยนะ อ่าตอนนี้ก็เหลืออยู่น้อยหนึงเนาะ พักผ่อนก่อน ฮ่าเด้อ โอ้ทางป้า ลุยเต็มที่แล้วก็ได้ฝนก็สิมาเพราะฝน เฮ็ดมือน้อยๆแต่หักเมื่อยคือเก่า ว้าเติมเป็นยังอ่ะ <laughs>
ตัวนี้แม่เสียไว้ก่อน
เป็นยังนะ
แม่สิเลือกมันนั่งเลือกก่อนเก็บเบิดก่อน
<laughs>
ถึงตาแล้ว
อันนี้มัดกะบัดหญ้าพี่น้องว่าแม่นมัดเข่า ป้า ฝนค่ะ คนเบิดแล้วน้ำไห้หน้าบัดนี้ เบิดแล้ว ทางลุมนี่ ยังแกอยู่ทางเทิงบัดนี้ ป่าเราหิวมาแล้วคนขึ้นเทิงบัดนี้ ขึ้นเมื่อขึ้นกองขึ้นกองเข่า ป้าเฮาขึ้นไปกองอยู่เทิงเทียงปะเก็บขึ้นเทิงปะ ให้เขาโย่แล้วเฮาขึ้นเก็บขึ้นอยู่เทิงขึ้นกองอยู่เทิง ปกเด้อแล้วแหละดึงปกเด้อ เดี๋ยวสิขึ้นทางเทิงบัดนี้ไปกองอยู่เทิงพุ่นแหละ
น่าอันนี้
หืม
พอนี่ก็กด ให้พอนี่สิให้
เฮ้ยหัวอยู่เทิงหัว ขนเข่าก่อนพี่น้องเอ้ยฝนกระตกพ่อฝน คือ เอฟ ซี เพิ่นว่า เอารถมาปั่นเอาแล้วก็เอาหมากเข้าไปอบ บ้านเฮาน่ะบ่มีเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่ามีสั่นแฮ่งสบายแล้วมันบ่มีอยู่บ้านนอกบ้านนานี่ อยู่แถวบ้านเฮานี่ แถวนี้บ่มีบ่มีรถแล้วก็บ่มีแนวอบ บ่ฮู้ซ้ำว่าอบข้าวอยู่ไส อยู่ประเทศไทยอาจสิมีคือเพิ่นว่าแต่ว่าบ้านเฮาก็บ่มี ก็มีแต่แบบนี้แหละเฮ็ดมาแต่ละปีแต่น้อยจนเฒ่าก็ได้อยากสบายอยู่ แต่มันบ่มี ป้าเด้อ โอ้ เตี้ยมาเตี้ย ไปได้ บ่แล้ว โอ้หลายอีหลีคนกินบ่บกจกบ่ลงอีหลีเด้ คนไม่ใหญ่อยู่ก็บ่เบิด ซ้ำสิกินเพืองปีหน้านี่งัว โอ้โอ้โอ้ว้าย เก่งบวิด ฝนตกอ้อมไปพูน อย่ามาเด้อไปทางเพิ่นบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่น บ่มาก็อย่าบ่นชาวไร่ชาวนานี่ มันบ่ได้แม่นเย็นสบายเจ้านาจักที่ ฮ้อนชาวนา อากาศร้อนอบอ้าว หน้าหน้าจนกำจนดำจนเละโอ้ยเฮ็ดนาหลาย ป้ากองอยู่เทิง เพิ่นสบุนซัดขึ้นให้ป้า ข้าวนี่ได้บ่พอพอละกำ
กองมาคือกองหัวปิ้นไปตำว่าติ
สิได้ก็เฮ็ดแล้วแหละก็ง โอ้ป้าแล้วกองไว้ กองไว้เฮ็ดให้หังเป็นหังปวกไว้ยะ เฟืองคันว่า สะ ซากองเฟืองนี่ข้าวนี่ได้เป็นซาว กินบ่บกยกบ่ลงไผขึ้นมาถามเบิดแลยังเบิดแลยังยังหลายบ่
สองรอบ
เออยังประมาณสองรอบอีกผู้ละเที่ยวซั่นซะ อีกผู้ละเที่ยวว่าซั่น เดี๋ยวเฮาสิขนข้าวตัวนี้ขึ้นเทิงอีกก่อนเด้อบาดนี้
เพิ่นแล้วบัดนี้
เออ
บัดเท่านี้
ยังแต่มื้ออื่นเด้
ตั้งแต่เบิร์น
อืม
นี่บัดเท่านี้ขนเขา
พอดีพอดีคนนั้นนี่ขึ้นเถียงเบิดก็เมื่อตัดอยู่ข้างเถียงเฮา
เบิร์น นี่
ก็ฝนสิตกแต่เนาะ
บ่ตก ตกแต่ซ้ำนี้แหละแบบนี้แหละ
อย่าเว้า
แต่มันสิไปคันมันมาทางเฮาก็เปียกทางเฮา คนนะคนมันไม่เออ
มันไปทางอื่นก็เปียกทางอื่นติ
อันนี้มันเปียกคือโอ้นี่ก็ตกอุสวรรค์กู
ถูกต้องหาตกทางเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาพู้นแหละ
เออมันเล่นไปตามมวลเมฆเด้
อ่า เอาตามนี้พี่น้องเอ้ยนี่ยังซ้ำนี่บัดนี้คนขึ้นเทิงเถียงอีก คืออันนี้ก็กองไว้อยู่เทิงเถียง เขาหน้าป้ายังอีกสองให้มื้ออื่น
ก็ขึ้นเพิ่งไป
นะขึ้นมาขนขึ้นมาเบิดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยสิขึ้นกองให้มันเบิดก่อนเอาซ้ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นจังว่ากันใหม่อีก มื้อนี้เอาพอซ้ำนี้ล่ะ เมื่อยกะพักนักกระปงเพิ่นว่าอ่าเฮ็ดเวียกตัวเองบ่มีไผบังคับ ถ้าบ่อยากแล้วก็นั่งเซาเมื่อยถ้าอยากแล้วก็เฮ็ด เมื่อยก็เซาเนาะมีแฮงก็เฮ็ดต่อ อ่าตอนนี้ก็ฝน เดี๋ยวไปทางใดก็คือฝนฟ้าสิตกนี่แหละ เอาตกแล้วทางนั้นแต่ยังบ่ทันได้มาทางนี้เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องสำบายดี